ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาวางผ้าตัวนี้เป็นผ้าถุงนะคะ1ผืน แต่เราจะเอามาตัดเป็นกระโปรงค่ะ ผ้าหลังเกยค่ะ เรามาดูวิธีตัดกันเลยตอนนี้ ตัวนี้เรายังไม่ได้อัดผ้ากาวนะคะ เรามาวางกันก่อน เราจะมาอัดผ้ากาวทีหลัง เราตัดก่อนค่ะ แล้วมาวางอัดผ้ากาวก็จะดีค่ะ ค่ะ เราจะมาดูกันเลยค่ะ เราต้องดูก่อนนะคะ เราล็อกลายก่อน ดูข้างล่างค่ะ เราจะวางข้างล่างลายให้ตรงกันนะคะ เพราะว่าการที่เราจะมาต่อจงช่วงข้างหลัง ถ้าเราไม่ทำให้ลายข้างล่างข้างบนตรงกัน จะออกมาแบบไม่สวยค่ะ ค่ะ เราจะมาวางกันเลยนะคะ ตัวนี้คือชิ้นหลังเราล็อกแล้วนะคะ ที่ลาย แต่แอบเสียดายนี่ค่ะ คือเชิงจะน้อยไปหน่อยค่ะข้างล่าง แต่ถ้าเป็นส่วนมาก แต่ถ้าเป็นตรงนี้เยอะ เราจะลงจากจุดนี้อยู่ในเกณฑ์ประมาณนิ้วครึ่งถึง2นิ้ว แต่ตรงนี้เราไม่ได้เลยค่ะ ตรงนี้ ตัวนี้จะเป็นผ่าเกยนะคะ ผ่าหลังเกย เราจะอยู่ในเกณฑ์การ วางชิ้นหลังค่ะ ชิ้นหลัง เราจะอยู่ตรงนี้คือเส้นเกยค่ะ ตรงนี้ค่ะ เราจะเกยตรงจุดนี้ เส้นนี้นะคะ เส้นเกย เราจะเกยออกไปอยู่ในเกณฑ์ประมาณ9เซนค่ะ9เซน เราก็วัดจากริมกระดาษเข้ามาเลยค่ะ ตรงจุดนี้เราวางเลยค่ะ เส้นนี้ตรงนี้เราวางเส้นตรงนี้นะคะ ตรงเราดูลายด้วยค่ะ ตัวนี้เชิงน้อย เราวางได้เลยค่ะ ชิ้นหลังเราผ่าเกยเนี่ยตัดได้เลยค่ะ แพทเทิร์นตัวนี้จะเป็นแพทเทิร์นที่เราสร้างไว้แล้วค่ะ เราจะแปะกระดาษเยอะนิดนึง ของลูกค้า จะใช้ไซส์เดิมหมดเลยค่ะ ถ้าตัดใส่ได้ดี นี่ค่ะ คือตรงจุดนี้เรา ตรงนี้คือชายน้อยเราเอาตรงเส้นนี้เลยค่ะ ชายเส้นเดิมเลย เราจะนี่วางชิ้นหลังได้แล้วนะคะ เราจะมาดูชิ้นหน้ากันต่อ ชิ้นหน้าเราทบผ้าค่ะ ทบผ้าเราก็วางเหมือนกันค่ะ ตรงจุดนี้ นี่ค่ะ ตรงจุดนี้เราวางคร่าวๆไปก่อนค่ะเดี๋ยวเราจะมาตัดผ้ากาวอีกชั้นหนึ่ง ส่วนมากตรงนี้ที่เราเหลือ ตรงนี้แล้วนะคะ ตรงจุดกลางตรงที่เราเหลือ เราจะไว้ทำขอบได้เลยค่ะ การตัด ค่ะ เราจะมาดูการตัดเลยนะคะ เราตัดเลยค่ะ นี่แถบชิ้นหลังนะคะ เราตัดได้เลย ค่ะ ตรงจุดนี้ค่ะ เราตัดได้เลย เราใส่ซิปหลังนะคะ ตัวนี้ นี่ค่ะชิ้นหน้าเราได้ชิ้นหลังโทษทีค่ะชิ้นหลังเราได้แล้วเรียบร้อยแล้วเราวางไว้ก่อนค่ะ เราจะมาดูชิ้นหน้ากันต่อชิ้นหน้าเราก็ตัดตามนี้เลยค่ะแล้วตรงชายเราจะตัดเฉียงออกนิดนึงนะคะ นี่ค่ะแล้วตรงข้าง กรรไกรคมน้อยไปหน่อยค่ะต้องรับแล้วค่ะ ใช้นานมาก ค่ะนี่เราได้แล้วนี่คือ ส่วนของชิ้นหน้าที่เราได้เราก็จะนำผ้ากาวนะคะนำผ้ากาวมาวางได้เลยค่ะค่ะนี่คือส่วนของชิ้นหน้าได้แล้ว นี่คือส่วนนี้ค่ะ ตรงจุดนี้เราจะทำขอบเลยค่ะตรงขอบนี้ตรงนี้เราได้ขอบสองทางนะคะคือเป็นขอบโค้งเราจะตัดตรงนี้แล้วค่ะขอบโค้งได้เลย ค่ะเดี๋ยวเราจะ เอาวิธีสำเร็จมาให้ดูนะคะการทำ